ถ้าไม่อยากให้พลาดข่าวสาร ขอให้ทุกท่านกดติดตามได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ ซึ่งปุ่มติดตามจะอยู่ทางด้านล่างของคลิปอยู่ฝั่งขวามือ ตัวหนังสือเขียนว่าติดตามตัวสีแดงนะครับ ให้กดลงไปเลยครับผมขอบคุณครับ
รายงานสถานการณ์และคุณภาพอากาศของกรมควบคุมมลพิษ สถานการณ์คุณภาพอากาศพื้นที่ทั่วประเทศ คุณภาพอากาศอยู่ในระดับคุณภาพดีมากถึงเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ สารมลพิษทางอากาศที่ตรวจพบเกินมาตรฐานได้แก่ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน หรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ตรวจพบค่าระหว่าง แปดถึงห้าสิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เกินมาตรฐานที่บริเวณตำบลมหาชัย อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร และตำบลมีชัย อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย พื้นที่สีส้ม คือเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ ประชาชนทั่วไป ควรเฝ้าระวังสุขภาพ ถ้ามีอาการเบื้องต้น เช่น ไอ หายใจลำบาก ระคายเคืองตา ควรลดระยะเวลาในการทำกิจกรรมกลางแจ้งลง หรือใช้อุปกรณ์ป้องกันตัวเองหากมีความจำเป็น หรือผู้ที่ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ ควรลดระยะเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือใช้อุปกรณ์ป้องกันตัวเอง หากมีความจำเป็น ถ้ามีอาการทางสุขภาพ เช่น ไอ หายใจลำบาก ตาอักเสบ แน่นหน้าอก ปวดศีรษะ หัวใจเต้นไม่เป็นปกติ คลื่นไส้ อ่อนเพลีย ควรปรึกษาแพทย์ ส่วนพื้นที่สีแดงคือมีผลกระทบต่อสุขภาพ ทุกคนควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้ง หรือหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีมลพิษทางอากาศสูง หรือใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเอง หากมีความจำเป็น หากมีอาการทางสุขภาพควรรีบปรึกษาแพทย์
ถ้าไม่อยากให้พลาดข่าวสาร ขอให้ทุกท่านกดติดตามได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ ซึ่งปุ่มติดตามจะอยู่ทางด้านล่างของคลิปอยู่ฝั่งขวามือ ตัวหนังสือเขียนว่าติดตามตัวสีแดงนะครับ ให้กดลงไปเลยครับผมขอบคุณครับ